ลูกดอกจรวด ภาคสามตอนที่สามสิบสาม บทประพันธ์ของสิงขอน เท่านั้นเองทุกคนที่เป็นชายต่างก็หาฟืนดุ้นโตๆจ้าละวันโดยไม่มีใครเกี่ยงงอนหรือแยกพรรคแยกพวกอีกต่อไป เจ้านางเรือนคำไม่ห่างกายเขาอีกเลยแม้จะมีสายตาหลายคู่มองมาก็ตาม สิงขอนเข้าไปแต่งศพของสวยไม่ให้อุจาตาอย่างไม่รังเกียจใดๆจนสภาพศพอยู่ในขั้นดีท่ามกลางการดูอย่างทึ่งของทุกคนที่เขาสามารถจับต้องร่างที่เปรอะเลือดและสยดสยองอย่างไม่เกรงกลัวใดๆเจนนี่กับด็อกเตอร์ชาญซึ่งกลับมาอีกครั้งต้องเบือนหน้าหนีเมื่อเห็นเขาจับต้องศพอันน่าสยดสยองนั้น จากนั้นเขาก็เดินไปสำรวจเสือตัวนั้นซึ่งนอนจมกองเลือดและเขาต้องขมวดคิ้วเมื่อสำรวจจนทั่วร่างสมิงตัวนั้น เผา คำสั่งหลุดจากปากเขาเท่านั้นไฟก็ลุกติดพรึบขึ้นทันที เพียงชั่วโมงกว่าๆร่างของสมิงร้ายกับร่างของสวยจึงกลายเป็นเถ้าถ่าน ทุกคนเชิญประชุมที่เต็นท์ใหญ่นายพรานด้วย ฝรั่งเฒ่าหัวหน้าคณะออกคำสั่งเสียงแหบโหย ถึงบัดนี้สันทัดก็ยังไม่เลิกประคองธิดานันหมวยสาวร่างอวบอัดซึ่งน้ำตานองหน้าหลังจากเผาศพมือปืนคู่ใจสันทัดไม่ได้ห่างธิดานันอีกเลย เจ้านางเรือนคำเคียงข้างสิงขอน ด็อกเตอร์ชาญซึ่งนั่งบนกล่องอลูมิเนียมกล่าวขึ้น ผมขอบใจนายพรานกับทุกคนไม่เช่นนั้นเราจะต้องสูญเสียชีวิตไม่เราก็คนอื่นมากกว่านี้ เป็นอันว่าเราสรุปได้เลยที่ลูกหาบสูญหายไปสี่นั้นสมิงร้ายคู่นี้เองที่เอาไปกิน จ่ายค่าหัวเท่าไหร่ครับ ไม่รู้ว่าใครคนใดคนหนึ่งเอ่ยถามขึ้น จ่ายแน่เรากำลังพิจารณาผมต้องขอโทษนายพรานกับพ่อเลี้ยงด้วย ฝรั่งเฒ่ากล่าวขอโทษขึ้นมาลอยๆไม่รู้ว่าขอโทษเรื่องอะไร ฉันอยากทราบว่าตัวที่หนีไปจะตายไหมเจนนี่ถามไปทางเขาคนนั้น ไม่ตายแต่ตามันบอดไปข้างนึง ทำไมควรไม้ยิงให้มันตายไปเสียเลยยิงแค่ตาทำไม อดีตครูฝึกตปสแม่แตงถอนใจนิดนึง มันเป็นเสือสมิงมีคาถาอาคมยิงไม่เข้าระเบิดโยนใส่มันก็ไม่เป็นอะไรผมคลำจุดอ่อนอยู่นานจึงรู้ว่าลูกตามันเท่านั้นที่พอจะยิงเข้าก็เลยยิงใส่ไม่อย่างนั้นมันก็ยังคงนัวเนียพันตัวกันไม่รู้จักจบเออจริงด้วย ทุกคนเกือบทั้งหมดหลุดปากประโยคนี้ซึ่งต่างก็มีสีหน้าหวาดหวั่นพรั่นพรึง ฉันไม่เข้าใจเสือจะมีคาถาอะไรนั้นแล้วทำไมยิงไม่เข้า เอาล่ะเจนี่ผมจะอธิบายให้ฟังวันหลังนี้นายพรานปืนกระบอกนั้นเจนี่เขามอบให้คุณกระสุนมีอีกหีบหนึ่ง สิงขอนจับเจ้ามฤตยูแดนเวสสันจุดสี่สี่ห้าซูเปอร์แม็กขึ้นมาดูอีกครั้งเขารู้สึกพอใจมันยาวตั้งแปดนิ้วยิงทีเสียงดังปานฟ้าร้องสมิงตัวนั้นเจอเข้าไปกระเด็นผางพอๆกับเจอไรเฟิลวินเชสเตอร์ของสันทัด ขอบคุณครับเป็นของขวัญชิ้นแรกจากเราก็แล้วกัน รางวัลอย่างคราวที่แล้วล่ะครับด็อกเตอร์ไม่จ่ายบ้างเหรอบอกก่อนนะถ้ายังงุบงิบงุบงิบละก็คราวหน้ามีอะไรพวกผมวิ่งหนีเพราะไม่มีเบี้ยเลี้ยงเสี่ยงภัยให้เหมือนกับคราวที่แล้ว เจ้าดอนทวงขึ้นมาเสียงดัง มีซีดอนเรากำลังพิจารณาอยู่ พี่จ้าต้องพูดเรื่องนี้ให้ได้นะครับเล่นเอาผมไปเป็นเหยื่อล่อเสือสมิงเสี่ยงแค่ไหนได้แสนเหรียญยังไม่คุ้มเลย ใจเย็นๆซีดอนเธอจะได้แน่ ด็อกเตอร์ชาญปลอบฝัน แล้วก็หันไปถามสิงขอน นี่นายพรานเสือลำบากตัวนั้นคุณจะเอาไง พรุ่งนี้พอสว่างผมจะจัดทีมล่าครับ ไม่ลาไม่ได้หรอปล่อยมันตายเองเราจะเสียเวลาทำไม เจนี้คุณไม่เคยเข้าป่าไม่รู้อะไรเสือลำบากโดยเฉพาะเสือมีอาคมแบบนี้มันอาฆาตมาร้ายมันจะจองล้างจองผลาญเราเผลอเป็นเศษมันฉะนั้นนายพรานถามถูก ตามล่าให้สิ้นซาก ด็อกเตอร์ชาญเบรกคู่ขาเป็นครั้งแรกหลังจากก้มหัวให้ตลอดเวลา ผมอยากจะบอกทุกคนว่าสมิงสองตัวเนี่ยเป็นสมิงผัวเมีย ฮะสมิงผัวเมียเสียงดังกระหึ่ม ตัวที่เรายิงตายเป็นตัวเมียตัวที่หนีไปได้น่ะเป็นตัวผู้ สั่งตัวนั้นมีสีหน้าฉงนฉงายลูกหาบทุกคนซึ่งเป็นลูกป่าโดยกำเนิดย่อมรู้เรื่องราวของสมิงดีพอควรแต่ไม่เคยได้ยินสมิงสองผัวเมียเลยสักครั้งสันทัดเองเป็นคนรุ่นใหม่ซึ่งเป็นลูกของพ่อเลี้ยงไม้หากินกับไม้และโรงเลื่อยมาตลอดชีวิต เรื่องผีสางนางไม้เสือสมิงลิงข้างมาลางดงได้ยินตลอดเวลาบุกป่าฝ่าดงไปถึงที่วัดนคร นครอันลี้ลับถึงสองครั้งสองคราพบพานสิ่งอาถรรพ์ ลี้ลับอย่างมากมายแทบจะเอาชีวิตไม่รอดตั้งหลายครั้งหลายหน ไม่เคยพบอยู่สิ่งเดียวเท่านั้นคือเสือสมิงสองผัวเมีย สิงขอนคุณแน่ใจเหรอที่พูดมาเนี่ย พ่อเลี้ยงหนุ่มถามอดีตน้องเขย ครับก่อนเผาผมตรวจดูจนแน่ชัดแล้วตัวที่ตายนั้นเป็นตัวเมียตัวที่หนีไปได้ก็คือตัวผู้ มิน่ามันถึงได้สู้ยิบตาเพื่อแย่งศพเมียมันนี่สิงขอนผมถามตรงๆเหอะคุณเคยได้ยินมาสมิงสองผัวเมีย เขาส่ายหน้าไม่ครับ ปกติมันมีเฉพาะสมิงผู้ชายเท่านั้นแล้วก็อยู่คนเดียวแต่นี่ สมิงสองผัวเมียคู่เดียวในโลกไงสางตูสันทัดต่อให้ นี่สิงขอนคุณรู้ได้ไงว่าสมิงสองผัวเมียมาแอบเอาลูกหาบไปถึงได้เอาไอ้ดอนไปเป็นเหยื่อล่อ เป็นคำถามที่เขาตอบยากที่สุดไม่ใช่ไม่มีเหตุผลแต่เขาจะบอกได้ไงว่าเขานอนอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ทางเข้าแคมป์ที่พักคืนก่อนแล้วรุ่งเช้าก็มีรอยเสือเต็มไปหมดแต่เขากลับไม่เป็นอะไรมันจะเหลือเชื่อไปหน่อย คืนวานที่แคมป์เก่าผมพบรอยเท้าสมิงคิดว่ามันต้องเกาะติดคณะเราแน่และต้องลักเอาลูกหาบไปกินทุกคืนก็เลยใช้ไอ้ดอนเป็นเหยื่อล่อความจริงไม่ได้ใช้ไอ้ลิงนั่นล่อใช้ให้มันเป็นแนวหน้านะครับ หาใช้ผมเป็นแนวหน้าโธ่ ยิ่งเสี่ยงไปกันใหญ่วันหน้าวันหลังกรุณาเถอะผมยังไม่อยากตายเงินสิบกว่าล้านดอกเบี้ยอีกบานยังไม่ได้ใช้สักบาท ไอ้ดอนเวลากูพูดห้ามสอดได้ไหมเกลียดแม่งชิบหายกูคาดโทษไว้เลยต่อไปเนี้ยถ้ามึงพูดสอดแทรกกูเตะปากมึงฟันร่วง เจ้าจอมกันล่อนหน้าม้อยเย็บปากตัวเองสนิทเพราะรู้ว่าลูกพี่มันนั้นระยะหลังเครียดหนักและก็บ่อยครั้งพูดจริงทำจริงโมโหร้ายมันยังไม่อยากจะใส่ฟันปลอมเพราะเคี้ยวแคบหมูกับกินข้าวซอยไม่ได้ ป่าเถื่อนสุกัญญาว่าดังๆซึ่งเขาทำเป็นไม่ได้ยิน เจนนี่เองซึ่งไม่ค่อยจะชอบขี้หน้าสิงขอนนักเพราะเหตุการณ์ที่ผ่านมาพิสูจน์ความห้าวหาญของเขาคนนั้นเธอชักจะเงียบฟังบ้าง เป็นเมื่อก่อนไม่มีทางที่จะฟังใคร ทำไมนายพรานไม่บอกกล่าวเราบ้างปล่อยให้พวกเราเข้าใจใครต่อใครผิดแย่เลยฝรั่งเฒ่าพึมพำ ไอ้เกินใกล้พวกนั้นน่ะไปด่าพ่อเลี้ยงสันทัดที่หน้าเต็นท์ในห้างเป็นคนเสี่ยมสอนใช่ไหม สางตูถามอย่างไม่ต้องเกรงใจเพราะถูกปลดจากทำเนียบลูกหาไปแล้ว เปล่านะสางตู กูบอกพวกนั้นเองแหละก็มันน่าสงสัยนี่ว่ามึงจะทำไมไอ้สางตูเจนนี่ชี้หน้าถาม เอาละเอาละ ผมขอสักทีเรื่องราวกำลังจะดี ชาญรีบห้ามทั้งสองฝ่ายนายพรานพูดต่อไปคนอื่นห้ามพูดทำไม่ใช้คิ้วของตัวเอง บอกอะไรไปก็จะตื่นเต้นกันทำให้เสียการโดยเฉพาะไอ้ดอนครับ ทำไมเลือกเอาไปเป็นเหยื่อล่อธิดานันถาม สั่งตูบอกคุณนันทีสิ คืออย่างนี้ครับแม่เลี้ยงไอ้ดอนมันคล้ายมีน้ำตาหมาทาหนังตาเวลากลางคืนมันจะมองเห็นภูตผีปีศาจหมดแล้วก็เห็นมานานแล้วรองหมวดก็เลยให้มันเป็นแนวหน้าโดยหลอกมันว่ามีสาวบ้านป่าจะมาขายตัวเจ้าดอนมันนิสัยรู้ๆกันอยู่ก็เลยนั่งรอและสมิงตัวเมียก็มาจริงๆถ้าเป็นเราๆก็คงเห็นเป็นสาวที่แปลงกายแต่อย่างที่ผมว่าไอ้ดอนมันมีตาวิเศษก็เลยเห็นเป็นเสือเพราะไม่มีอะไรปิดบังอำพรางมันได้ไม่ว่าผีป่านางไพรตนไหนทีเนี้ยพอมันเห็นเป็นสมิงตัวเมียจำแลงกายมาผมก็ได้รับคำสั่งจากรองหมวดให้ยิงโดยลูกปืนที่ผมลงอาคมไว้ความจริงผมลงอาคมไว้ด้วยกระสุนสองนัดแต่พอเหตุการณ์จริงๆเข้าลูกปืนรวมกันหมดไม่รู้นัดไหนเป็นนัดไหนเลยฆ่าสมิงตัวผู้ไม่ได้ครับ ไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อ ที่ดานันกับลูกหาบสองคนที่ชื่อผันและเปลี่ยนซึ่งเป็นยามผลัดดึกถึงกับขยับยงโยกเข้าไปกลางวงหยุดลงตรงหน้าสิงขอน ผันกับเปลี่ยนกลับไปนั่งที่เดิมเดี๋ยวนี้ เจนนี่สั่งเฉียบขาดมันสองคนหาฝั่งไม่ เจ้าคนที่ชื่อผันปากคล่องหน่อย ผมขอโทษรองหมวดที่ไม่เคารพนับถือถ้าไม่มีรองหมวดผมสองคนคงตายไปแล้ว กลับไปนั่งที่เดิมเถอะครับวันหน้ามีอะไรเรียกใช้ผมเถอะผมเป็นหนี้บุญคุณ อืมรีบไปซะดึกแล้วเดี๋ยวเราจะได้พักผ่อนหลับนอนกัน มันสองคนกลับไปนั่งที่เดิม เจนนี่ไม่พอใจสุดขีดที่บังคับบัญชาลู่หาไม่ได้แต่เก็บงำความไม่พอใจไว้ในอกอย่างมิดชิด คุณผู้หญิงครับ ดร.ชาญหันไปทางที่ดานัน ผมในนามของนาซาขอแสดงความเสียใจสุดซึ้งที่ลูกน้องคุณผู้หญิงเสียชีวิต ขอบคุณค่ะบอกไว้ก่อนเราไม่รับผิดชอบเรื่องชดใช้ค่าทำศพนะเพราะไอ้นั้นไม่ใช่คนในสัญญา เจนนี่รีบสอดทันที ไม่ต้องหรอกเงินฉันมี ความจริงที่ดานันจะพูดอะไรมากกว่านี้แต่สันทัดแอบบีบมือเพราะเรื่องสำคัญอยู่ที่สิงขอน ตลอดเวลานั้นเจ้านางเรือนคำนิ่งฟังอย่างเดียวทั้งแอบศรัทธาสิงขอนอยู่ในใจและก็ประจักษ์ชัดในความกล้าหาญเด็ดเดี่ยวเสียสละแทนผู้อื่นโดยแท้จริง เสียดายจริงๆเจ้านางคนสวยโพล่งในใจใบหน้าเขม็งดวงตาวาวับ สิงขอนคุณกำหนดตัวมาเลยพรุ่งนี้เช้ามืดออกล่าเลยทิ้งไว้เราจะลำบากผมไปด้วย สันทัดรวบรัดตัดความ ผมคุณสันทัศน์ไอ้ยี่สั่งโตไอ้ดอนห้าคนก็พอครับ นันละไม่ยอมจริงด้วยนันจะไปแก้แค้นให้สวย พี่โตไปนี่ก็ไปเรื่องอะไรจะอยู่คนเดียว สุกัญญาเอ่ยขึ้นโดยไม่มองหน้าใคร เอาไงสิงขอน ความจริงห้าคนที่ผมกำหนดคล่องตัวดีอยู่แล้ว คนที่เขาไม่อยากไปดันขู่เข็นบังคับคนที่อยากไปไม่ให้ไป คุณนิดหมายถึงใคร ดอนไง ไอ้ดอนเขาต้องข้อใส่ทันทีมันสะดุ้งโหยงมึงไม่อยากไปใช่ไหมบอกกูมาเลย เอออยากไปครับ เสียงบอกอ่อยๆชำเลืองไปทางสุกัญญา เอ๊ะเมื่อกี้เธอกระซิบบอกฉันนี่นาว่าไม่อยากไปเพราะกลัวเสือตัวนั้นมันอาฆาตที่หลอกเมียมันมาตาย มึงพูดอย่างนั้นจริงเหรอ ไม่จริงครับผมกลัวฟันหักทั้งแถบมากกว่ากลัวจะไม่ได้กินแค่หมูกับข้าวสอยห่อของโปรดผมมันบอกเสียงอ่อยๆ สันทัดหัวเราะกาก แคบหมูข้าไม่ว่าเพราะมันแข็งฟันปลอมเคี้ยวไม่ได้ไอ้ข้าวซอยนี่เสียมันยังไงวะไอ้ดอน เส้นข้าวซอยพันฟันปลอมไงครับที่ลงไปถึงกระเพาะก็ลงไปที่ไม่ลงก็ค้างติดฟันปลอมผมเห็นคนเฒ่าที่ข้างหลงเลยสำลักมาแล้ว สันทัดเพียงคนเดียวเท่านั้นที่ปล่อยออกมาอย่างขบขันนอกนั้นเงียบเสียงเพราะขำไม่ออกเนื่องจากผ่านเหตุการณ์ปางตายมาหยกหยก ความประหวั่นพรั่นเพลิงก็ยังแผ่ปกคลุมกลิ่นอายความตายก็ยังไม่จางหาย สิงขอนยิ่งแล้วใหญ่หน้าคมเข้มเครียดเขม็งเกลียวเช่นเดียวกับธิดานันซึ่งตายังบวมอยู่ ตกลงจะเอายังไง สุกัญญาหันมาทางเขาคนนั้น ก็ตามใจครับเกินพรุ่งนี้นึ่งข้าวเผื่อด้วยกะจะกินเจ็ดคน ครับ จากนั้นก็เลิกประชุมโดยปริยายเมื่อสิงขอนลุกขึ้นเขาเดินดุ่มๆมาที่เต็นท์สันทัดซึ่งหลายคนตามมาด้วยโดยเฉพาะธิดานันไม่ยอมแวะเต็นท์ของเธออีกต่อไป สิงขอนอย่าเพิ่งพูดเรื่องแผนติดตามสมิงตัวผู้ผมสงสัยหลายอย่างนิดก็สงสัยคุณนันก็สงสัยสั่งโตด้วยยี่ด้วยบอกพวกเราเถอะ ไว้พรุ่งนี้ไม่ดีเลยครับ รอถึงพรุ่งนี้ผมหรือว่าใครๆก็อกแตกตายแน่ เรื่องดอกกลอยจืดหรือครับนั่นแหละที่ให้ผมคั่วป่นแล้วโรยใส่กระบอกไม้ไผ่ใส่น้ำให้พวกนั้นกินน่ะมันอะไรกันแน่ สั่งตูถามเสียงรัว ทุกคนเงี่ยหูฟังอย่างตั้งใจเพราะสงสัยกันสุดเหยียด ดอกกลอยจืดเมื่อคั่วจนแห้งแล้วก็ป่นแช่น้ำกินสารพิษต่างๆไม่ว่าอะไรทั้งนั้นที่เข้าสู่ร่างกายดอกกลอยจืดจะทำให้หมดฤทธิ์เหมือนด่างเจอก็กรดที่ผมให้สั่งตูทำแบบนั้นก็เพื่อให้ฤทธิ์ยากรดประสาทที่แม่มเจนให้หมอเมาลูกหาบหมดฤทธิ์ลูกหาบจะได้รู้สึกตัวมีความรับผิดชอบเสียทีเพื่อนตายไปถึงสี่คนยังเรื่อยๆเฉยๆกันอยู่มันไม่ถูกต้องเลยครับ เป็นอย่างนี้เองผมสังเกตเห็นลูกหาบทุกคนตอนนี้กระเตื้องขึ้นไม่ได้โง่เง่าเต่าต้นเหมือนที่แล้วแล้วมา สั่งตัวว่าเมื่อก่อนเจ้านายสันทัดก็โง่เง่าอย่างสั่งโตว่านี่แหละเพิ่งจะมาดี ไอ้ดอนสิงขอนสั่งไว้ว่าไงเองลืมแล้วเหรอระวังนะเว้ยกินข้าวซอยไม่ได้ตลอดชีวิตนะเองนะสันทัดเบรกเจ้าดอนจนหยุดกึกเหม็นไหม้เลยทีเดียว นี่สิงขอนคุณรู้ได้ยังไงว่าดอกกลอยจืดทำลายฤทธิ์ยาหรือว่าฤทธิ์อะไรอะไรที่แปลกปลอมเข้าสู่ร่างกายคน เมื่อก่อนตอนผมรับราชการไปรองหมวดอยู่ค่ายนาหวายเมืองแหง ตำรวจชายแดนเมาหนักๆชนิดเผื่อหมาร้องไห้ครวญครางไม่หยุดพอเท่าสุกที่นาหวายแนะให้ผมเอาดอกกลอยจืดมาป่นให้กินหายเมาไปปิดทิ้งครับ นี่คนสุกัญญามองเขาตรงๆเกิดเจนนี่เขามอมอีกลูกหามีกลับเข้าสู่สภาพเดิมเหรอ เขาไม่ตอบควักหลอดยาขนาดยาวเกือบคืบโตเท่าถ่านไฟฉายขนาดกลางยื่นส่งให้พร้อมกับบอกว่า ผมให้ไอ้ยี่ย่องเบาเอามาหมดแล้ว สันทัดความมับแม่งไอ้เนี่ยเหรออีแหม่มหานั่นใช้ฉีดเข้าเส้นทำเอาเราง่วงนอนชิบหายโง่ไปพักอย่างไอ้ดอนว่ายาอะไรวะเนี่ยนิดอ่านชื่อดูสิภาษาฝรั่งมังค่าพี่ไม่ชอบอ่านไดอะซีแพลมบีชื่อของมันนะคะนอกนั้นไม่บอกอะไรคงเป็นยาที่นาซาผลิตขึ้นใช้งานอย่างใดอย่างหนึ่ง ร้ายจริงๆยิ่งกว่า ซี ไอ เอ ที่เรากลัวๆกันซะอีก นี่ทำแหม่มเจนรู้เรื่องคงเอาพวกเราตายเลยนะเนี่ยสั่งตัวว่า ช่างแม่งปะไลเสือกทำเราก่อนนี่ว่าพรุ่งนี้ชุดเราไปกันหมดไม่รู้อีแหม่มจะแผลงฤทธิ์เอากับไอ้พวกนั้นแบบไหนอีก คงไม่มีอะไรพวกนั้นฟื้นแล้วนี่ครับคุณสันทัด ฟื้นเพราะยาฟื้นเร็วอยู่หรอกนะแต่ฟื้นเพราะเงินทับนี่สิของฟื้นยาก ที่ดานันพึมพำเบาๆผมว่าเรานอนเอาแรงกันเถอะครับพรุ่งนี้ไม่รู้ว่าจะต้องเดินกันใกล้ไกลแค่ไหน นั่นสิสันทัดเสริม ยังนอนไม่ได้หรอกนี่คุณฉันอยากทราบว่าที่คุณนอนใต้ต้นไม้แล้วมีรอยเสือวนรอบคุณทั้งคืนทำไมคุณไม่เป็นอะไร สิงขอนถึงกับสะอึกนึกไม่ถึงว่าสุกัญญาจะละเอียดละออถึงป่านนั้นความจริงเธอน่าจะลืมไปแล้ว รอยเสืออะไรที่ไหนนิดสันทัดถามหน้าตาเลิกลัก สุกัญญาเล่าเรื่องเช้าวันก่อนที่พบเขานอนอยู่ใต้ต้นไม้ทั้งคืนมีรอยเสือสมิงเดินวนรอบให้ทุกคนฟังพ่อเลี้ยงนมอดีตพี่เขยถึงกับจ้องหน้าเขาเขม็งเช่นเดียวกับที่ดานันสางโตและไอ้ยี่ไอ้ดอน เขาถอนใจหนัก ผมก็สงสัยมันจะเดินวนเวียนแถวนั้นก่อนแล้วผมมานอนทีหลังก็เลยรอดตายครับ น่าเชื่ออยู่นี่ ทำไมเหรอนิด พี่โตรู้ไหมว่าเขานอนตั้งแต่เมื่อไหร่ ก็สิงขอนบอกว่าใกล้สว่างแล้วไม่ใช่เหรอใกล้สว่างที่ไหนการนอนตั้งแต่เสือยังไม่มา แล้วนิดรู้ได้ไง รู้ทีคะอย่าถามอะไรนิดเลยถามเขาดีกว่าว่าพกพระอะไร นั่นสิสิงขอนมีอะไรดีแบ่งกันทั่วๆมั่งเราเป็นตายเท่าๆกันนาเวลาเนี้ย ไม่มีจริงๆครับคุณสันทัดก็เห็นไม่ใช่เหรอผมไม่เคยห้อยพระเลย งั้นก็ผู้วิเศษละสิเสือถึงไม่ขบขมอง หญิงสาวไม่ละเลิกต่อเขาในอันที่จะรู้ให้ได้ว่าเขารอดมาเพราะอะไร สันทัดขยับเข้ามา นางไม้อังควรามาช่วยใช่ไหม ไม่ครับอังควราจุติเป็นเทพเต็มตัวแล้วไม่มายุ่งกับมนุษย์กิเลสหนาอย่างผม พระสังฆทัตล่ะ อาจารย์ท่านละจะสังขารไปนานแล้วยิ่งหายไปกับสายลมและก็แสงแดดว้างั้นคุณเป็นผู้วิเศษอย่างนิดว่า เจ้าจอมกะล่อนกระแสเข้ามาทำหน้าละห้อยชวนสงสาร พี่จ่าผมกลัวเสือมันขบขมองเพราะผมเป็นเหตุทำให้เมียมันตายผมขอของดีจากพี่จ่าสักอย่างเถอะครับ เอ็งเชื่อเหรอว่าข้ามีของดี โธ่ใครๆก็เชื่อทั้งนั้นขนาดหนอนแทกเงือกเสือยังไม่กัดไม่มีดีแล้วจะมีอะไรรู้ๆกันอยู่ให้ผมสักอย่างเหอะอะไรก็ได้ เขาหันไปคว้ากระดาษชำระแล้วหมุนตัวเข้าข้างเต็นท์ทำอะไรอยู่ครู่หนึ่งเสียงงึมงำและก็หันกลับมายื่นให้เจ้าจอมกันล่อน เก็บไว้ให้ดีข้าออกไปตรวจดูข้างนอกก่อนเขาออกไปข้างนอกเต็นท์สันทัดสุกัญญาสร้างโตและธิดานันมารุมมาต้มเจ้าดอนทันทีเว้นไอ้ยี่ซึ่งมันไม่สนโลกเรื่องแบบนี้อยู่แล้ว เปิดดูสิว่าดอนแล้วก็แบ่งข้ามั่งสันทัดบอกเสียงรัว ฉันด้วยข้าด้วย เจ้าจอมกะล่อนคลี่กระดาษชำระออกแล้วยื่นไปใกล้แบตเตอรี่แห้งเพื่อดูเครื่องรางของขลังที่สิงขอนให้ชัดๆว้าขนหน้าแข้งขนเพชรมั้งสันทัดว่าโธ่ลูกพี่ให้อะไรไม่ให้ดันมาให้ของต่ำเจ้าดอนโอดครวญอย่างไม่พอใจ พวกผู้หญิงหน้าแดงจัดส่วนสันทัดปล่อยกากออกมา จากนั้น วงก็แตก หนองอุกคือชื่อป่าที่อุดมสมบูรณ์เป็นป่าชายแดนด้านแม่ฮ่องสอนติดกับรัฐไทยใหญ่มีไม้จากไทยใหญ่ทะลักเข้าไทยด้านนี้ปีหนึ่งปีหนึ่งนับล้านล้านลูกบาศก์เมตร บริเวณนี้จึงมีหมอนไม้ของพ่อค้าไม้จากประเทศไทยหลายหมอนด้วยกันมีปางพักคนงานนับเป็นสิบสิบหลังเฝ้าหมอนไม้อยู่หมอนไม้และปางพักของพ่อเลี้ยงในประเทศไทยเหล่านี้ ส่วนมากเป็นของพ่อเลี้ยงเมืองเหนือซึ่งจะอยู่ไม่ได้เลยถ้าไม่มีทหารจากชนกลุ่มน้อยในพม่าคุ้มครอง ไม่จากหนุ่มศึกหารไทยใหญ่ก็ทหารกระเหรี่ยงอิสระ หมอนไม้เหล่านี้เสียค่าคุ้มครองให้ทหารป่าเหล่านี้ปีละจำนวนไม่น้อย ไม่เช่นนั้นอย่าหวังว่าจะอยู่อย่างเป็นสุข เอาปาละนั่นสูไปโดนอะไรมา ซอข้าโดนไล่ยิงมา ขอหลบพักที่นี่สักคืนเถอะ ได้สิสูเข้าไปในห้องเร็ว คนงานปางไม้ที่ชื่อซอรีบดุลปาละซึ่งเคยและรู้จักกันเมื่อหลายปีก่อนเข้าไปในห้องปิดประตูหันมาถามใครกันวะที่ไล่ฆ่าสู พวกคนเมืองไม่รู้เหมือนกันว่าพวกไหน ตาสูล่ะ โดนมันยิงถากไปคิดว่าคงบอดไปแล้วปวดเหลือเกินซอ พวกมันตามมาหรือเปล่า คิดว่าตามมาแน่ๆ เขาจะรับหน้ามันเองเออนี่ปาละตอนนี้ปางแห่งนี้มีการเปลี่ยนแปลงแล้วเจ้านายเฮามารอนายใหญ่อยู่ที่นี่ด้วยเดี๋ยวเฮาต้องไปรายงานให้ท่านทราบแต่ไม่เป็นไรเฮาจะช่วยพูดให้เจ้านายทราบสูหลบภัยตามสบายก็แล้วกัน ขอบใจเจ้านายสูที่ว่าเนี่ยเป็นใครกัน บอกไปก็ไม่รู้จักหรอกอีกอย่างเขาจะมาพักที่นี่แค่คืนเดียวรอพบนายใหญ่ที่นี่เฮาไปก่อนละอย่าออกไปไหนล่ะฮึ เดี๋ยวเฮาจะเอาอาหารมาให้ ซอเดินตัวปลิวจากไป ยี่ลีซอนำทางมาตลอดวันตามรอยของเสือมาถูกทางที่สุดสิงขอนตบไหล่มันเบาๆให้หยุดก่อนเพราะข้างหน้าเป็นปางไม้มองเห็นท่อนสูงเกลื่อนมีเรือนพักมุงด้วยยาคาอยู่หลายหลัง ปางไม้นี่ว่ามันมาทางนี้เลยยี่ฮือเฮาตามมาไม่ผิดแน่หลองหมวด สิงขอนคิ้วย่นพึมพำเบาๆตามองเข้าไปในปางไม้ เสือสมิงอะไรกันหนีเข้าบ้านคนน่าแปลกสันทัดขยับเข้ามาแนวเดียวกับสิงขอนใช้ปากกระบอกปืนเสยปีกหมวกขึ้นนิดนึงและใช้ท่อนแขนขวาปาดเหงื่อที่หน้าผากตามองเข้าไปในปางไม้ แปลกอย่างที่คุณว่านะสิงขอนสมิงร้ายมักจะอยู่โดดเดี่ยวนี่เล่นหนีเข้าบ้านคนมันยังไงกันวะนี่ เอ๊ะนี่มันหมอนไม้ของนันนะคุณสันทัด ธิดานันโพล่งขึ้นเมื่อมองไปรอบๆ ปางไม้คุณนันแน่ครับ แน่สิคะที่เนี่ยหนองอกติดชายแดนพม่านันเคยมาครั้งหนึ่งก็เตี่ยที่เนี่ยมอบให้เจ้าซอคนพม่าเฝ้าเราเข้าไปในปางกันเถอะ เดี๋ยวก่อนคุณนั้นสันทัดคว้าแขนนุ่มนิ่มไว้ อะไรเหรอ สมิงตัวผู้รองรอยมันหนีเข้าไปในปางไม้ ก็มันเป็นปางของนัน ผมว่าต้องระมัดระวังก่อน คุณสันทัดพูดถูกนะคุณนั้นสิงขอนเตือน คนของนันทั้งนั้นถ้าสงสัยใครที่เป็นเสือสมิงสั่งฆ่าทิ้งทันที เธอวิ่งนำหน้าเข้าไปอย่างดีใจที่จู่ๆก็ดันด้นมาถึงปางไม้ชายแดนของเธอเองทุกคนจำต้องตามเธอเข้าไป ซอไอ้ซอไปไหนกันหมดวะ ทิดานันตะโกนโวกเวกหน้าปางพักหลังใหญ่ ผู้จัดการเจ้าหนุ่มคนที่ชื่อซอตาหลีตาเหลือกออกมาไปยังไงมายังไงกันครับนี่ เดี๋ยวค่อยพูดกันนี่พักพวกของฉันทั้งนั้นเฮ้ยหิวน้ำหิวข้าวโว้ยรีบไปต้มไก่สักห้าตัวหุงข้าวไล่แล้วก็อย่าลืมตำน้ำพริกอีแก่หน่อไม้ต้มจิ้มด้วยนะและค่อยมาเบิกเอาเงินที่ฉัน ครับสวัสดีทุกๆคนครับ ซอรับคำสั่งเสียงระรัวและหันไปยกมือไหว้ทุกคน จากนั้นก็รีบจัดน้ำเย็นมาแจกจ่ายและมันออกจากห้องพักใหญ่ซึ่งเป็นสำนักงานไปในตัวที่ธิดานันเคยมาพักครั้งหนึ่ง สิงขอนขยับเข้ามาหาหญิงสาว ผมว่าเรื่องข้าวปลาว่าที่หลังไม่ดีเลยครับผมอยากจะเรียกคนของคุณนันมาถามไถ่ผมไม่ไว้ใจ คุณก็เดี๋ยวค่อยถามก็ได้นี่นาเรื่องกินเรื่องใหญ่นะ ผมก็คิดแบบสิงขอนนะคุณนั้นสันทัดเสริมอีกสางโตมองไปรอบๆห้องและมองออกไปข้างนอกซึ่งตะวันกำลังจะหมดแสงเขาหันมาบอกกับหญิงสาวเบาๆบรรยากาศไม่ค่อยดีผมว่าเรียกซอมาก่อนเถอะครับก็ได้ซอว้อยมานี่เดี๋ยวนี้อย่าเพิ่งทำอะไร เจ้าคนเฝ้าร่างกำยำโผล่หน้ามาอีกครั้งทำไมหรือครับผู้จัดการ พักพวกฉันเขาจะถามอะไรนายมีอะไรหรือครับ มันหันมาทางสิงขอนสันทัดและสางโตซึ่งจ้องมันอยู่สิงขอนถามเสียงต่ำทันที ที่เนี่ยอยู่กันกี่คน หกคนครับผู้จัดการมอบให้ผมเป็นหัวหน้าคนงานเป็นพม่าอย่างผมสามเงี้ยวสองกะเหรี่ยงหนึ่งที่เอาครอบครัวมาด้วยก็มีสามครอบครัวนอกนั้นเป็นโสดหมดครับ มันบอกรวดเดียวเป็นสำเนียงพม่าแต่ก็ฟังรู้เรื่อง เมื่อตอนบ่ายแก่ๆมีคนอายุราวสี่สิบถึงห้าสิบปีตาซ้ายเจ็บผ่านมาทางนี้บ้างไหม สันทัดธิดานันสุกัญญาและสางตูต่างก็สงสัยในคำถามของสิงขอนที่เขาระบุชัดว่าเป็นชายอายุราวสี่สิบห้าสิบ แต่ก็ไม่กล้าปริปากท้วงถามคงปล่อยให้เขาซักถามต่อไปเรื่อยๆ อืมเห็นมีเดินผ่านหน้าปางไม้คนหนึ่งผมหยิกหยิกเจ็บตาซ้ายอย่างคุณว่า แล้วมันไปทางไหน คงไปทางดอยโน้นและคิดว่าคงต้องพักที่ถ้ำนาง รู้ได้ไงว่าพักที่ถ้ำนางถ้ำนางเป็นถ้ำเปิดใครไปใครมามักจะแวะพักที่นั่น มันผ่านไปกี่โมงแล้วสันทัดถามเสียงรัวก็ก่อนพวกคุณจะมาสักสองชั่วโมงเห็นจะได้ เอาไงสิงขอน อดีตครูฝึกตชดค่ายแม่แตงครุ่นคิดหนักยี่มันนี่สิ ไอ้ลีซอนอกคอกเดินเข้ามาจนชิดเอ็งดูรอยแล้วเป็นไงแวะที่นี่ ครับแวะที่นี่ซอรีบบอกผมอยากให้น้ำกินแล้วคนคนนั้นก็ไปอย่างที่ผมบอกมันเป็นใครครับ คุณนั้น สิงขอนเบรกหญิงสาวทันทีที่เธอจะบอกอะไร เราตามขโมยมาไม่มีอะไรหรอกนายไปได้แล้ว ครับซอรีบออกจากห้องไปอีกครั้งเอาไงสิงขอนสันทัดขยิกถาม กินข้าวแล้วผมไอ้ยี่ไอ้ดอนสั่งโตจะเข้าทำนางคุณสันทัดคุณนิดคุณนันรอผมอยู่ที่นี่ เฮ้ยไปก็ไปด้วยกันสิมาถึงขั้นนี้แล้ว มันอันตรายนะครับเพราะเป็นกลางคืนสิงขอนเราได้ผ่านเหตุการณ์ปางตายมาด้วยกันเท่าไหร่ไม่เอาผมต้องไปด้วยนี่ก็คุณนันรอที่นี่ก็แล้วกัน ไม่นะพี่โตพี่โตไปนี่ก็ไปปืนนี้ก็มีจะไปกลัวอะไร นันก็ไปด้วยอยากล้างแค้นให้สวยนันไม่ใช่คนกลัวตายนะ งั้นก็ตกลงไปกันหมดได้แล้วสิงขอนตัดบท